สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาพระบ้านทั่วไปนะพี่นะ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เช่าหาสะสมนะครับ <coughs> ราคาก็มีมีแพงมีถูกนะครับ สามารถต่อรองเผื่อแบ่งปันกันได้นะพี่นะ นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ พี โอ เอ็ม สองสามสองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์เก้าเก้า สองสามหก สามเก้าเก้าแปด นะพี่นะ นี่นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะพี่นะ <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่นะ เราก็มาชมรายการแรกกันเลย นี่นะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆนะ นี่ นี่นะครับ ดูเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่รายละเอียดเบื้องต้นนะพี่นะ ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ นี่เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญที่ระลึกในงานฉลองศาลานะครับ วัดหนองกระโดนนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ นี่เหรียญสภาพเหรียญผิวเก่าๆนะพี่นะ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันเลี่ยมเก่านะพี่นะ นี่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ นี่นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เนื้อทองแดงเก่าๆนะ นี่เหรียญสภาพยังสวยอยู่นะครับ นี่อันนี้เป็นรายการที่สามนะต่อไปรายการที่สี่นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ นี่นะครับ เนื้ออย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูเนื้อหาด้านหลังมั่งนะครับ นี่เนื้อหาด้านหลังเก่าๆเลย นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นรายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินพิมพ์ เป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับ วัดคลองมะดันนะพี่นะนี่ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโหน่งนะครับ นี่วัดคลองมะดันนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ซุ้มกอใหญ่นะพี่นะ นี่นะครับ นี่ดูนะครับ <coughs> อันนี้เป็นรายการที่ห้านะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ <coughs> นี่รายการที่หกเป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งสวนเต่านะครับ นี่เป็นพระกิ่งสวนเต่านะฮะ นี่เนื้อออกคล้ายๆสำริดเลยนะพี่นะ เป็นเนื้อออกโซนสำริดเก่าๆนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ เป็นรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะ เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะ เรียบๆนะครับ ขอบข้างนะ นี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ สองสี่แปดสองนะพี่นะ นี่ เหรียญนี้สภาพถือว่ายังสวยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ นี่รายการที่แปดนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่ออีนะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ นี่นะครับ สองสี่เจ็ดสามนะครับ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะพี่นะ เป็นรายการที่แปดนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เหรียญทองแดงกะไหล่ทองห่วงเชื่อมนะครับ นี่เหรียญสภาพองค์นี้ถือว่ายังสวยนะ นี่ ผิวยังสวยนะครับ นี่ พศสองสี่หกหกนะครับ นี่ อันนี้เป็นรายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะ เป็นพิมพ์ปิดตาจิ๋วนะครับ นี่ด้านหลังมีรอยจานนะ ปิดตาจิ๋วมีรอยจานนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตามีจานหลังนะครับ รายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเขียนนะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่อันนี้เป็น รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ นี่ โอ้โหเป็นพระ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับ เนื้อทองแดงนะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ เมตตามหานิยมนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ปีสองห้าสามหกนะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทโธนะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่ สิบสองนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะ ต่อไปนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่นะ เป็นพระกุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะ เป็นสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับ พระสวยเดิมๆนะครับ นี่คราบกุเดิมๆทุกอย่างนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ เนื้อหาความเก่านะครับ คราบเดิมๆทุกอย่างนะ นี่ อันนี้รายการที่สิบสามนะ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ กะไหล่ทองนะเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะฮะ กะไหล่ยัง เต็มเต็มนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ตัวอักขระยันคมชัดนะพี่นะ นี่กะไหล่แห้งๆเลย นี่นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นรายการที่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ สิบห้านะครับ เป็นพระปิดตา วัดอนงนะครับนี่เป็นพิมพ์แต่งนะครับ แต่งเก่า นี่เนื้อเขียวๆนะพี่นะ นี่เนื้อเขียวๆเลย พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นพิมพ์แต่งนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับ เป็นรายการที่สิบห้านะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ นี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับโอ้โหเก่าๆเลยพี่ นี่เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆเลย นี่ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ สิบเจ็ดนะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จมันๆนะพี่นะเนื้อมันๆฟอร์มดีๆนะครับนี่ นี่นะครับ เนื้อมันๆข้างแน่นๆอย่างนี้นะเนื้อหามวลสาร ชัดเจนนะครับนี่ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ <coughs> อันนี้เป็น รายการที่สิบเจ็ดนะครับพระสมเด็จนะครับนี่ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเป็นพระ หลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะครับนี่ นี่นะครับพระ โลหะเก่านะครับเดิมๆนะครับตามซอกนะครับ อายุความเก่าของโลหะเดิมๆนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่ปีศูนย์ห้านะครับ นี่ ต่อไปรายการที่ สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับนี่ เป็นพระสมเด็จ ฐานแซมนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับอกล่องนะ นี่ ดูนะครับเนื้อเก่าๆเลย นี่ เนื้อเก่าๆออกเน่าๆนะพี่นะ นี่ เนื้อด้านหลังนะครับ เม็ดมวลสารอะไร เก่าๆเลยมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ไม่เคยล้างไม่เคยปัดนะ ดูนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะ นี่ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ นี่ ราย รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับนี่ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ ดูนะครับมี ดู นี่นะครับเนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะความเก่านะครับ นี่ นี่เนื้อตามซอกนะครับเนื้อตามซอกตามอะไรเก่าๆนะพี่นะ นี่ มาพร้อมเลี่ยมเงินชุบทองนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินชุบทองนะ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ <coughs> อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ นี่รายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับโอ้โห นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อโสธร เนื้อทองแดงนะองค์นี้ นี่เนื้อทองแดงนะครับ นี่พศสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระอย่างนี้นะครับ นี่ นี่มา มาพร้อมตลับเงินเก่านะครับ นี่มาพร้อมตลับเงินเก่า แกะลายนะครับแกะลายยกซุ้มนะพี่นะ นี่ แกะลายยกซุ้มนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่เป็นพระเนื้อผงนะครับ นี่เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะครับ นี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ นี่เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อออกโซนเดียวกับ พระสมเด็จเลยนะพี่นะ นี่เนื้อออกเป็นโซน คล้ายๆสมเด็จเลยนะครับเนื้อจัดจัดมันๆนะพี่นะ นี่องค์นี้หน้าตาสวยนะครับ นี่ดูเนื้อจัดๆเลยมาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะครับ นี่พร้อมเลี่ยมเงินโบราณนะ อันนี้เป็นเงินนะครับเป็นเลี่ยมเงินโบราณนะครับ นี่ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เป็นพระรูปหล่อ <coughs> โบราณ นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะเก่าๆเลย นี่ ดูเนื้อหาเก่าๆนะครับ นี่ ด้านหลังนะพี่นะ นี่ นี่ครับเนื้อโลหะนะครับเก่าๆเลย นี่ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบสามนะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่เป็นพระจอบใหญ่นะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อ นี่เหลืองเหลือง เน่าๆนะพี่นะ เนื้อเน่าๆสนิมตามซอกนะครับ นี่ นี่นะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินชุบทองนะครับ กรอบทำ กรอบนี่เป็นเงินแกะลายแล้วก็ชุบทองนะพี่นะ นี่ ดูนะครับ นี่ เก่าๆนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะ นี่เป็น <coughs> เบี้ยแก้นะครับ นี่เป็นเบี้ยแก้นะครับ นี่เลี่ยมเงินสามห่วงเดิมๆนะครับ เป็นเลี่ยมเงินสามห่วงเดิมๆนะ เบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะ นี่ เป็น เลี่ยมเงินนะครับ มาพร้อมเงิน อย่างนี้เลยนะครับ สามห่วงนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ นี่เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งแต่งสองกษัตริย์นะครับ นี่เป็นพระกิ่งแต่งสองกษัตริย์นะครับ นี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะ นี่สวยๆเลยพี่ นี่นะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะ ใต้ฐาน นี่ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ เป็นพระ เนื้อผงกุวัดพับนะครับ นี่เป็นพระเนื้อผงกุวัดพับนะ นี่ นี่นะครับ นี่ เนื้อตรงนี้นี่สัมผัสเหงื่อนะครับ นี่เนื้อขาวๆนี่ไม่เคยโดนเหงื่อนะครับ น่าจะแกะจากเงินนะ น่าจะแกะจากกรอบเงินนะครับ นี่ เป็นเหมือนเป็นรูปใบโพนะครับ นี่เนื้อตรงที่โดนเหงื่อสัมผัสก็จะมันๆจัดๆนะ นี่เนื้อมันๆจัดๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ <coughs> เป็นพระกุวัดพับนะครับ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับนี่เป็นมีดสาลิกานะครับเป็นมีดสาลิกาสองกษัตริย์นะครับนี่ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะพี่นะ นี่ นี่ครับทำมาจากงาเก่านะครับนี่ ฝักเป็นงานะครับแล้วก็ เก่าๆนะพี่นะเน่าๆแล้วนี่ นี่ อายุความเก่าครับเป็นมีดสาลิกานะครับ นี่ นี่นะครับใบมีดขึ้นเก่าขึ้นอย่างนี้เลยนะ เก่าๆนะครับนี่ นี่ เป็นมีดสาลิกานะครับนี่ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะ นี่เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะพี่นะ นี่ เนื้อนี่จัดจ้านนะพี่เนื้อเก่าจัดเลยนะ นี่ เนื้อเก่าจัดเลย นี่นะครับ นี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์รัศมีนะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะพี่นะ รายการที่สามสิบนะครับนี่ เป็นพระปิดตา หลังแบบนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ นี่เนื้อผงจุ่มรักนะครับ เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับ นี่ นี่นะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะพิมพ์ตัดชิดนะพี่นะนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับ นี่จะไม่มีปีกนะนี่ตัดชิดเข้า เข้าอย่างนี้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ เนื้อผงจุ่มรักนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบ หลวงพ่อแก้วนะครับนี่ หลังแบบอย่างนี้นะพี่นะ นี่เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับ องค์นี้ นี่องค์นี้นะครับนี่จะมีปีกออกมาอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่อันนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับ นี่เป็นสิงงาแกะนะครับ นี่เป็นสิงงาแกะ สามขวัญนะครับ นี่สิงงาแกะสามขวัญนะ นี่ครับรอยแกะเก่าๆนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้รายการที่เป็นรายการที่ สามสิบสองนะครับเป็นสิงงาแกะสามขวัญนะครับ นี่รายการที่ สามสิบสองนะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับนี่ ก็เป็นงาแกะอีกหนึ่งเป็นสิงงาแกะอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะ นี่อายุงาเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ เป็นสิงงาแกะนะครับ นี่อันนี้เป็นสองขวัญนะครับ เป็นสิงสองขวัญนะพี่นะ นี่ เป็นสิงสองขวัญ นี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่ สามสิบสามนะครับเป็นรายการที่สามสิบสามนะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ สี่นะครับ รายการที่สามสิบสี่นะเป็นพระ นี่เป็นพระเหรียญอาจารย์เฮงนะครับ นี่ เป็นพระพรหมสี่หน้านะครับอาจารย์เฮงไพวันนะ นี่ เป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะ นี่ รอยจานเต็มสูบนะครับ นี่รอยจานเต็มสูบนะ เป็นอาจารย์เฮงนะครับ นี่เป็นด้านหน้าก็จะเป็นพระพรหมสี่หน้าอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่เหรียญเป็นเนื้อเงินมีจานเต็มสูบหน้าหลังนะครับ อันนี้รายการที่สามสิบสี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับ นี่เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับเป็นเนื้อชินนะ นี่หลวงปู่สุขเนื้อชินนะ นี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับชินเก่านะพี่นะ นี่ผมไม่ทราบนะครับว่าเรียกว่าพิมพ์อะไรนะ นี่อันนี้เป็นพิมพ์อะไรไม่ทราบนะครับ นี่ นี่ อันนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเนื้ออัลปาก้านะ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับตรงนี้ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะ นี่ด้านหลังนะครับยันด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะ นี่ อันนี้รายการที่สามสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญ พระพรหมนะครับนี่ เป็นอะไรนะท่านท้าวมหา พรหม นะครับนี่ท้าวมหาพรหมนะครับ นี่ด้านหลังเขียนว่าเหรียญจักรเพชรนะครับ นี่เหรียญจักรเพชรนะพี่นะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นรูปสิงห์นะ สิงห์หรือเสือนะครับนี่ นี่ครับ เหรียญจักรเพชรนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีกงจักรนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะ เป็นเนื้ออัลปาก้าเก่าๆนะครับ นี่ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะพี่นะ นี่รายการ ที่สามสิบเจ็ดนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่นะ นี่วันนี้ก็นำมาแบ่งปันทั้งหมดสามสิบเจ็ดรายการนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็สามารถ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้นะครับ นี่ ส่วนเบอร์โทรนะครับก็ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับ นำภาพมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เช่าหาสะสมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ